สวัสดีค่ะ Songkhla หนึ่ง Station กับช่วงรอบรู้รอบรั้วสคป Songkhla เขตหนึ่งวันนี้อยู่กับดิฉันรสนาสโมสรผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปรับชมคลิปการสอนออนไลน์ของว่าที่ร้อยตรีหญิงศิริรัตน์นกแก้ว คุณครูจากโรงเรียนบ้านมาบบัว จะมาสอนพวกเราในเรื่องอะไรนั้นไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ว่าที่ร้อยตรีหญิงสิริรัตน์นกแก้ว ครูโรงเรียนบ้านมาบบัว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา Songkhla เขตหนึ่ง วันนี้เราจะมาพบกับวิชาพละศึกษากีฬาวอลเลย์บอล เรื่องทักษะการเล่นลูกสองมือล่าง นักเรียนพร้อมกันแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย ทักษะการเล่นลูกสองมือล่าง หรือที่เรียกกันว่าทักษะการ under มีทักษะการปฏิบัติอยู่สามทักษะหลักๆ หนึ่ง ทักษะการจับมือขณะเล่นลูกสองมือล่าง สอง ทักษะการเตรียมพร้อมในการเล่นลูกสองมือล่าง สาม ทักษะการควบคุมบอลไปยังทิศทางต่างๆ เราไปดูทักษะที่หนึ่งกันเลย ทักษะที่หนึ่ง ทักษะการจับมือมีสามรูปแบบหลักๆ หนึ่ง รูปแบบซ้อนมือ มีวิธีการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ยื่นแขนข้างที่ไม่ถนัดออกไปข้างหน้า สอง นำมืออีกข้างมาทับซ้อนเป็นรูปกากบาท สาม รวบนิ้วหัวแม่มือชิดติดกัน สี่ แขนตึงขนานกัน เกร็งแขนเล็กน้อยขณะสัมผัสบอล รูปแบบที่สอง แบบโอบหมัด มีวิธีการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ยื่นแขนทั้งสองออกไปข้างหน้า สอง กำมือในข้างที่ถนัด สาม นำมืออีกข้างมาโอบหมัดไว้ สี่ รวบนิ้วหัวแม่มือชิดติดกัน แขนตึงขนานกัน เกร็งแขนเล็กน้อยขณะสัมผัสบอล รูปแบบที่สาม รูปแบบประสานมือ มีวิธีการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ยื่นแขนทั้งสองออกไปข้างหน้า สอง กางนิ้วเล็กน้อย สาม นำมือทั้งสองมาประสานกัน สี่ รวบนิ้วหัวแม่มือชิดติดกัน แขนตึงขนานกัน เกร็งแขนเล็กน้อยขณะสัมผัสบอล นักเรียนทราบหรือไม่ว่ารูปแบบที่จับมือที่นิยมใช้กันมากที่สุด คือรูปแบบใด นักเรียนไม่ทราบใช่ไหม เดี๋ยวครูจะบอกให้ คือรูปแบบที่หนึ่งแบบซ้อนมือ เพราะเราจะควบคุมทิศทางของบอลได้ดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความถนัดของนักเรียนเอง เราไปดูทักษะที่สองกันเลย ทักษะที่สอง ทักษะการยืนเตรียมพร้อมขณะเล่นลูกสองมือล่าง มีวิธีการปฏิบัติดังนี้ เดี๋ยวนักเรียนมาดูด้านข้างกันนะคะ วิธีการปฏิบัติในการยืนเตรียมพร้อมขณะเล่นลูก หนึ่ง แยกเท้าออกเล็กน้อยความกว้างประมาณช่วงไหล่ สอง ก้าวเท้าที่ไม่ถนัดออกไปข้างหน้าความประมาณหนึ่งก้าว สาม ย่อเข่าเล็กน้อย สี่ ยื่นแขนออกไปข้างหน้าจับมือในรูปแบบที่ถนัด ห้า ตามองไปที่เป้าหมาย หก แขนตึง ทักษะที่สาม ทักษะการควบคุมบอลไปยังทิศทางต่างๆ มีด้วยกัน สาม รูปแบบ หนึ่ง การตั้งสูง การตั้งสูงมีวิธีการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ยืนในท่าเตรียมพร้อม เท้านำเท้าตาม สอง ยื่นแขนออกไปข้างหน้า จับมือในรูปแบบที่ถนัด ระดับแขนอยู่ประมาณช่วงไหล่ เมื่อบอลมากระทบแขน บอลจะมีทิศทางตั้งสูงขึ้น เดี๋ยวครูจะสาธิตให้ดูนะคะ รูปแบบที่สอง การ under ไปข้างหน้า มีวิธีการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ยืนในท่าเตรียมพร้อม เท้านำเท้าตาม สอง เอียงแขนทำมุม สี่สิบห้า องศา ตามองไปที่เป้าหมาย แขนตึง เมื่อบอลมากระทบแขน บอลจะมีทิศทางพุ่งไปข้างหน้า เดี๋ยวครูจะสาธิตให้นักเรียนดู รูปแบบที่สาม การ under บอลกลับไปด้านหลัง มีวิธีการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ยืนท่าเตรียมพร้อม เท้านำเท้าตาม สอง ยื่นแขนไปข้างหน้า จับมือในรูปแบบที่ถนัด สาม ระดับของแขนอยู่เหนือหัวไหล่ เมื่อบอลมากระทบแขน บอลจะมีทิศทางพุ่งไปด้านหลัง เดี๋ยวครูจะสาธิตให้นักเรียนดูนะคะ
อ้าวไม่เป็นไร
ค่ะ ทั้งสามรูปแบบก็ได้จบไปแล้ว ทีนี้เรามาดูจุดสัมผัสบอลที่มีประสิทธิภาพ ว่ามันจะต้องอยู่ในระดับไหน นักเรียนมาดูไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ จุดสัมผัสบอลที่มีประสิทธิภาพ ต้องมีระดับตั้งแต่ข้อมือขึ้นไปประมาณหนึ่งคืบ อยู่ประมาณนี้นะคะ นักเรียน แบบนี้ค่ะ การเล่นลูกสองมือล่างให้มีประสิทธิภาพ นักเรียนต้องหมั่นขยันฝึกซ้อม และปฏิบัติตามรูปแบบที่ถูกต้อง วันนี้ครูก็ขอจบการสอนทักษะการเล่นลูกสองมือล่างเมื่อเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนออนไลน์ของคุณครูศรีวิรัตน์ซึ่งวันนี้คุณครูมาสอนพวกเราในเรื่องของทักษะวอลเลย์บอลในการเล่นสองมือล่าง คุณครูฝากมาบอกว่าอย่าลืมไปซ้อมกันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันตอนเปิดเทอมสำหรับวันนี้รายการ Songkhla หนึ่ง Station กับช่วงรอบรู้รอบรั้วสปป Songkhla เขตหนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปการสอนครั้งต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่อง Songkhla หนึ่ง Station เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา Songkhla เขตหนึ่งและหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อตนเองและก็คนอื่นก็อย่าลืมกดแชร์กันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ